สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 69 นะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ @304bibew นะคะ มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะ หรือสายด่วนเข้ามาได้ 0834374753 นะคะ มาเริ่มกันเลยเนาะเพื่อไม่ให้เสียเวลา วันนี้มาในราคาเริ่มต้นนะคะ ราคาเริ่มต้น 800 บาทค่ะ 800 บาทรวมส่งนะ เริ่มจากขุนแผนค่ะ ขุนแผน กุบ้านกลางนะคะ ขุนแผนกุบ้านกลาง <coughs> เนื้อเป็นแบบนี้เลยค่ะนะ เป็นแบบนี้เลยเก่าๆนะ อันนี้สีดำๆไม่ใช่สีนะคะ เป็นราค่ะ ราดำนี่ค่ะเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋า แบบนี้เลยนะ ขุนแผนกุบ้านกลางจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะนะ นี่ค่ะ 800 บาทรวมส่งนะคะ 800 บาทรวมส่ง ของดีของเด็ดไว้ช่วงท้ายคลิปนะคะพี่ๆจ๋า ต่อมา อันนี้อะไรก็ไม่ทราบนะคะ เป็นแบบนี้นะเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยนะ ได้มาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ข้างในเป็นอะไรไม่ทราบนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ข้างในเป็นอะไรไม่ทราบ นะ แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ 800 บาทรวมส่งค่ะ 800 บาทรวมส่ง ต่อมาพระสมเด็จค่ะ พระสมเด็จ นี่ค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรานะคะ ราดำแบบนี้นะคะ เป็นราดำฝังอยู่ในเนื้อเลยค่ะ ฝังอยู่ในเนื้อพระนะพี่ๆจ๋า นี่ค่ะ เห็นไหมจ๊ะ ทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมทางไลน์ได้นะคะ น้องจะได้ถ่ายรูปภาพให้ชมนะคะ แล้วแจ้งกับทางน้องด้วยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าว่ามาจาก EP ไหน EP นี้เป็น EP ที่ 69 นะจ๊ะพี่ๆ 69 นะ พระสมเด็จ 800 บาทรวมส่งค่ะ ต่อมา พระยอดธงบุทองนะคะ พระยอดธงบุทอง นี่ค่ะ แบบนี้เลย สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์แน่นอนจ้ะพี่ๆจ๋า ได้พระตรงตามรูปแน่นอนจ้ะ นี่นะคะ800 บาทรวมส่งค่ะ800 บาทรวมส่ง ต่อมาเลี่ยมนะคะเลี่ยมเขาเพิ่งแกะกรอบนะคะ เลี่ยม นี่ค่ะเป็นลิงค่ะลิง เป็นไม้นะคะพี่ๆจ๋าไม้อะไรไม่ทราบนะจ๊ะพี่ๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ มันๆแห้งๆแบบนี้เลยจ้ะมีตะกรุดอยู่ด้านล่างนะคะมีตะกรุดอยู่ด้านล่าง นี่ค่ะ เป็นไม้เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะพี่ๆมีตะกรุดนะคะมีตะกรุด800 บาทรวมส่งค่ะ800 บาทรวมส่ง ต่อมา อันนี้พระอะไรไม่ทราบนะจ๊ะพี่ๆแบบนี้ค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พระสภาพดีมากจ้ะพี่ๆจ๋า นี่นะด้านหลังมียันแบบนี้นะเป็นพระเนื้อผงค่ะพระเนื้อผง แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ800 บาทรวมส่งค่ะ800 บาทรวมส่งพี่ๆท่านไหนนะคะสะดวกสแกนไลน์ แคปหน้าจอแล้วสแกนเข้ามาได้เลยนะคะนะเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมพูดคุยกันได้นะคะพี่ๆจ๋า ต่อมา หลวงพ่อเงินท่ามาไฟค่ะหลวงพ่อเงินท่ามาไฟเป็นแบบนี้นะ ไม่มีกิ่งนะจ๊ะไม่มีกิ่ง แบบนี้นะคะแบบนี้เลยสวยๆนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ชมรูปภาพเพิ่มเติมได้จ้ะพี่ๆจ๋า EP นี้เป็น EP ที่69จ้ะ นะจ๊ะ นี่ค่ะ หลวงพ่อเงินท่ามาไฟ800 บาทรวมส่งค่ะ800 บาทรวมส่ง ต่อมา จอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะ อันเนี้ย เป็นแร่หรือว่าอะไรไม่ทราบนะจ๊ะพี่ๆเนี่ย ติดอยู่ตามซอกเลยนะ นี่ค่ะเห็นไหม นี่นะคะ สวยๆนะคะเก่าๆเลยนะคะองค์นี้นะ นี่ค่ะเป็นแบบนี้นะ จอบเล็กหลวงพ่อเงิน800 บาทรวมส่งค่ะ800 บาทรวมส่งสวยนะองค์เนี้ย ต่อมา นี่ค่ะ เป็นอะไรไม่ทราบนะจ๊ะพี่ๆ สักครู่นะคะ เนี่ยเป็นอะไรไม่ทราบนะคะ เลี่ยมแบบนี้เลย นี่ค่ะ เจ้าของเดิมไม่ได้บอกไว้ค่ะว่าเป็นอะไรนะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลี่ยมแบบนี้เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ800 บาทรวมส่งค่ะ800 บาทรวมส่ง ต่อมาพระอะไรไม่ทราบนะ เป็นโลหะนะคะ เป็นเนื้อโลหะ นะ ลงทองค่ะลงทองนะมีการลงทอง สวยๆค่ะเก่าๆนะบางๆแบบนี้เลยเป็นเนื้อโลหะค่ะหนักๆเหมือนกันนะ นี่ค่ะเป็นแบบนี้เลยนะคะได้พระตรงตามรูปแน่นอนจ้ะพี่ๆจ๋า ได้พระตรงตามรูปแน่นอนนะจ๊ะ นี่ค่ะ800 บาทรวมส่งค่ะ800 บาทรวมส่ง ต่อมาราคา800องค์สุดท้ายนะคะเหรียญหลวงปู่สุขค่ะเลี่ยมเก่าๆนะคะ เหรียญหลวงปู่สุขเลี่ยมเก่าๆค่ะแบบนี้เลยนะ นี่ค่ะเก่ายันซอกเลยเห็นไหม นี่ค่ะเป็นแบบนี้เลยนะคะเหรียญหลวงปู่สุขนะคะเลี่ยมเก่าๆเลยนะคะ800 บาทรวมส่งค่ะ800 บาทรวมส่ง ต่อมา ของดีของเด็ดนะ ของดีของเด็ด อันนี้มีอยู่องค์เดียวค่ะราคา 1,700 บาทรวมส่ง ราคา 1,700 บาทรวมส่งราคานี้ไม่ได้แล้วนะเนี่ยมีรัดกระเช้าเงินแบบนี้นะคะเป็นเขี้ยวค่ะพี่ๆจ๋าเป็นเขี้ยวนะจ๊ะ นี่จ้ะดูเลย ยันสวยนี่นะคะ ซอกดีนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เลี่ยมรัด กระเช้านะคะนะรัดเงินรัดกระเช้านะคะ หัวเสือเป็นอย่างนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าหัวเสือนะด้านหลังค่ะด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะ เป็นเขี้ยวค่ะเป็นเขี้ยวนะ 1,700 บาทรวมส่งมีอยู่องค์เดียวนะคะ 1,700 บาทรวมส่งจ้ะ ต่อมา เป็นเลี่ยมเงินนะคะมีอยู่องค์เดียวเหมือนกัน เลี่ยมเงินค่ะ พระมเหสวนเลี่ยมเงินราคา 2,500 บาทรวมส่ง ราคา 2,500 บาทรวมส่งนะคะ มเหสวนเก่าๆเลยนะคะดูองค์พระนะคะ นี่ค่ะเป็นแบบนี้เลยนะคะเก่าๆแบบนี้เลยราคา 2,500 บาทรวมส่งนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เลี่ยมเงินจ้ะเลี่ยมเงิน หนาๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ เลี่ยมเงินนะจ๊ะ นี่ค่ะยกซุ้มหัวสิงนะ หนาๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ดูรายละเอียดจะรู้ทันทีเลยนะพี่ๆจ๋า 2,500 บาทรวมส่ง 2,500 บาทรวมส่งนะจ๊ะ มีอยู่องค์เดียวพระมเหศวรเลี่ยมเงินนะจ๊ะ ต่อมาองค์สุดท้ายแล้ว องค์สุดท้าย สวยมาก นี่ค่ะ เป็นงานะคะ เจ้าของเดิมบอกเป็นสิงห์หลวงพ่อเดิมนะคะ สิงห์ของหลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพ ดูรายละเอียดนะจ๊ะพี่ๆจ๋า สวยๆนะคะ ลายสิ่วสวยมากเลยนะคะ การแกะสิ่วนะคะ ใช้สิ่วนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ประกันงาค่ะ องค์นี้ประกันงา ประกันงาค่ะ เป็นงานะคะ นี่ค่ะ สภาพสมบูรณ์ที่สุดนะคะ แบบนี้นะ ตัวอวบๆอ้วนๆแบบนี้เลยนะคะ หุ่นดีมากอวบๆดีมากเลย ไม่มีรอยจานค่ะ ไม่มีรอยจานนะ ไม่มีรอยจานค่ะ นี่ค่ะอวบๆอ้วนๆเลยนะคะ หน้าสิงสวยงามเลยนะคะ นี่ค่ะ ราคา 3,500 บาทรวมส่ง ราคา 3,500 บาทรวมส่งนะคะ ประกันงานะคะ องค์นี้ประกันงา จบแล้วนะคะ EP 69 พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ @304bibew มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะคะ หรือสายด่วนเข้ามาได้ 0834374753 สแกน QR code ก็เข้ามาได้นะคะ ทักกับทางน้องด้วยนะคะว่าพี่ๆต้องการชมพระ EP ไหนนะคะ น้องจะได้ส่งรูปภาพให้ชมถูกนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 69 ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ